ตคนเราเก่งก็จะได้ไปกรุงเทพนะไอ้น้องชงจุปหลับแล้วจะใช้ก็ทำไผ่เนเปิลให้กินน่ะหวานนั่เลยนะเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าไผ่เนเปิลคนเล้วนนสิกินแล้วดินี่เขาเรียกว่าไผ่เนเปิลใช่ไหมไม่ใช่เมื่อห <c oughs> นก็สิทธิชาก่อนตัวเอง อันน wow! ี้เขาเรียกว่าสับปะรดลูกว้วตีพ่ออีกเจ้าก็แต่ขมูก็ยิ่งใสู่ปอใช่ยอก็ก็เอนโอชันก็ ก่อซื้อมามด่ช้โอก่อซื้อมาเออแต่ไว้ยยังไลก่อนอืมไหาไว้ไปก้านเลยก่อนอาาไไใชะโอ้ฉัำมากเลยสวนสับป,ประรดนี่อยู่ทางอยู่ที่ไหนวะเราไปซื้อในสวนนี้ถูกวกว่ากันไปย د. โอ้ตัวหญเขาลองทำเบียงไหมลงทำเบียเลยแบบขัดขีนพวกเขอจไม่ยอมเขาไม่ต่อหตอกต่อนา้ตเ,เขาพ่อลูก แล้วแม่ทําให้กินนะของเซ้งนั่นแหละของพ่อหรือล่าของเซ้งพ่อไม่รู้ของพ่อเนี่ย่ให้ใหองเหจะให้นง่ใช่ไใช่กสาอมูสตังพ่อลรูปเออรู้รก็ทนที่ผุ้สายกายแค่ายกนตังจะทุกทกอย่าง ขอตุ๊กตุ๊กหน่อยก็เนอะหนูเชื่อเขาไหมวะเชื่อขาหรอตุ๊กลู๊กก็นะมสกลอะมันมาจริงๆอ่ะถ้าเราอยากกินจริงๆเราไปซื้อจัดสวนดีกว่าเข้ามาขายเข้าขายแพงเราไปซื้อดีกว่าแม่เราไปซื้อดีกว่าไหม <laughs> มันอยู่ลังปังโน่นน่ะลูกแม่เราไปซ,ซื้อกันซื้อซีเนะ Siti! Themes... Nampang! Oh! Luar biasa! Hehehehe! Luar biasa! Eh! Kau tak boleh makan apa-apa? Kau tak boleh makan sili lech! Kau tak boleh makan apa-apa? Makan ini! Makan ini! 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 Nestle! Hmm! Nestle! Hmm! Nestle! Selera! Selera! Cukup! Cukup!

โด๋ยมเช็คตรงมี้มาโอ้ก็หน um> ่อไม้หน่อรีก่อนเนอะหน่อเลยก่อนแบบมาแปลกใครบอกให้กินใครบอกให้กินอย่างนั้นนะลูกจะได้กินกินจะได้ขาดแม่แม่ทำได้ฮัอ ไมครับแบงห้แม่กินด้วยหรอขอบคุณครับหมไม่กินไม่หมดแล้วพอแล้วไม่ไม่กินแล้วไม่อิ่มแล้วแลมื่อกอืมไม่อิ่มแล้วจุ่มปลช่อนนีนอนี่คอกินอน อยู่นี่อยูนี่ไม่ลงมาไม่ลงไม่ได้อ่ะมันสูงอ่ะไม่ลงไม่ได้ไไะ

なちゃいかね。